สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอต้นคะเราได้ยินกันบ่อยมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับโปรไบโอติกค่ะ
ครับผม
โปรไบโอติกสามารถช่วยฟื้นฟูภาวะ Long Covid ได้จริงหรือไม่คะ
ก่อนที่เราจะไปพูดถึงอันนี้นะครับ คุณย่าคุณยายหลายท่านบอกว่าอะไรนะกระติกหรืออะไรนะ
อะไรนะคะติกติก
เทกระติกเหรอ โปรไบโอติกก็คือเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีครับ ซึ่งจริงๆไม่ต้องเป็นแบคทีเรียอย่างเดียวก็ได้
ค่ะ
อาจจะเป็นพวกกลุ่มของเชื้อราอย่างเช่น Saccharomyces ก็ได้นะครับ
ค่ะ
หรือไวรัสหรือโปรโตซัวก็ได้ ซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้าในแง่ของโปรไบโอติกหรือว่าเชื้อที่ดีเนี่ยครับมีการศึกษาว่ามันช่วยในเรื่องของคนที่ป่วยด้วยโรคโควิดด้วย หรือว่าแม้แต่หายจากโควิดแล้ว มีอาการตามหลังที่เราเรียก Long Covid หรือ PACS ก็ได้ครับ
แล้วประโยชน์ของโปรไบโอติกมีอะไรบ้างคะ
มีรายงานว่าคนที่ป่วยด้วยเรื่องของโควิดหรือว่าหลังจากหายแล้วนะครับเขาจะมีปริมาณของเชื้อในลำไส้เนี่ยครับเพี้ยนไปต้องเรียกอย่างนี้เลย เชื้อในลำไส้ของคนเราปกติจะมีปริมาณเชื้อดีมากกว่าพูดง่ายๆเรามีพระเอกในลำไส้อยู่มากนะฮะนั่นคือเชื้อดีทีนี้พอป่วยด้วยโควิดเนี่ยมันจะเกิดภาวะพระเอกหายผู้ร้ายมา
ค่ะ
นั่นก็คือ gut dysbiosis นะครับภาวะ dysbiosis แปลว่าพระเอกหายผู้ร้ายมานะครับมันเลยทำให้มันเกิดอาการทางลำไส้หรือทางเดินอาหารขึ้น ให้ลองสังเกตว่าคนที่ป่วยด้วยโควิดหรือคนที่เป็น Long Covid ค้างอยู่เป็นอาการแถมเนี่ยครับบางคนมีอาการทางลำไส้ตามมา
เป็นยังไงนะคะ
นั่นก็คือบางคนมีอาการ มวนท้องลำไส้แปรปรวนนะครับหรือถ่ายผิดปกติท้องอืดใช่ครับ
ท้องอืดอย่างนี้ไหมคะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยครับไอ้ตัวโปรไบโอติกหรือเชื้อดีเนี่ยครับมันจะเข้าไปปรับสมดุลให้ความเป็น gut dysbiosis หรือว่าความพังของเชื้อในลำไส้เนี่ยกลับขึ้นมาปกติดีอีกทีหนึ่งนะครับโดยการที่มันไปกระตุ้นครับทำให้ลำไส้เนี่ยมันไปปลุกการสร้างภูมิไปปลุกเซลล์ตัวหนึ่งเขาเรียก B เซลล์ซึ่งเป็นเม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งซึ่งไอ้เจ้า B เซลล์เนี่ยมันจะไปสร้างเป็นแอนติบอดีนะครับไปกระตุ้นที่ปอดทำให้ปอดก็ดีช่วยในเรื่องของภูมิในร่างกายได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ
มันก็เหมือนทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายของเรา
รับมือได้ดีขึ้นถูกต้องเลยใช่ครับ
ได้ดีขึ้น อ๋อ ค่ะและอย่างผู้ป่วยนะคะที่มีภาวะ Long Covid ซึ่งก็จะมีหลากหลายอาการมากเลยนะคะอย่างโปรไบโอติกอะค่ะเข้าไปช่วยในด้านไหนบ้างนะคะ
จริงครับคุณต้นอ้อ โอ้มากเลยครับคุณต้นอ้อในทุกระบบเลย
โอ
ตอนแร้กต้องเข้าใจก่อนว่าการที่โควิดมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะรบกวนนะครับตั้งแต่ไม่ใช่แค่ในปอดเราทางเดินอาหารด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามีการศึกษาครับ paper ฉบับนี้เนี่ยเขาเก็บอุจจาระตัวอย่างอุจจาระนะครับ paper นี้ทำที่ฮ่องกงคือเก็บตัวอย่างอุจจาระของคนที่ป่วยด้วยโควิดแล้วก็หายด้วยโควิดแล้วก็มี Long Covid
ค่ะ
เป็นช่วงระยะเวลา0 3 6 เดือนแล้วเขาพบว่าในคนที่เป็นโควิดหรือว่าเหลือแต่ Long Covid เนี่ยเชื้อในอุจจาระเนี่ยครับหรือว่าเชื้อดีๆเนี่ยมันเพี้ยนไปหมดเลยการที่กลไกของโปรไบโอติกมันช่วยได้ก็เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เชื้อมันติดเข้ามาเนี่ยครับมันจะมีผลในเรื่องสิ่งที่เรียกว่าปอดและทางเดินอาหารหรือ gut เนี่ยมันผิดปกติไปคือปกติสมองของคนเราเนี่ยมันคุยกับปอดคุยกับทางเดินอาหารอยู่แล้วเขาเรียกว่าเป็น brain lung gut axis หรือว่าเป็นพันธมิตรละกันเรียกง่ายๆพันธมิตรระหว่างสมอง
มันเชื่อมโยงถึงกัน
ปอดและทางเดินอาหารเนี่ยมันเชื่อมกันหมดเลยคุณต้นอ้อเพราะฉะนั้นเนี่ยครับการศึกษาฉบับนี้เนี่ยที่พอดูแล้วว่าเฮ้ย
ค่ะ
คนที่เคยเป็นโควิดหรือว่าเคยเป็นลองโควิดเนี่ยมีเชื้อเปลี่ยนไปแล้วเขาก็เลยให้โปรไบโอติกเข้าไปช่วยแก้
อื
เขาบอกอาการมันดีขึ้นพอมาตรวจอีกทีเนี่ยเชื้อในลำไส้ก็กลับมาไม่เพี้ยนละก็มีพระเอกเยอะขึ้นตามปกตินะครับแล้วอาการก็ดีขึ้นเขาถึงบอกว่าบางทีในอนาคตเนี่ยครับคุณต้นอ้อการรักษาโควิดหรือว่าการรักษาลองโควิดเนี่ยอาจจะใช้โปรไบโอติกส์เป็นพระเอกในการรักษาเลยไม่ใช่อาจจะละมีการใช้อยู่แล้ว
ม อืม อืม ก็คือมีการวิจัยมาแล้ว
มีการวิจัยอยู่แล้วไปจนถึงการที่เรียกว่าทำการปลูกถ่ายอุจจาระหรือ
ค่ะ
fecal transplant นะครับคือเอาอุจจาระคนที่มีเชื้อดีๆเนี่ยครับเอาไปใส่ในคนที่ป่วยหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของเชื้อผิดปกติจากลองโควิด
แต่ว่าเราจะได้ยินนะคะว่าโปรไบโอติกก็มีหลากหลายอย่างเราสามารถหาได้จากอาหารได้ไหมคะ
จริง ได้เลยครับโปรไบโอติกถ้าแบ่งง่ายๆมีทั้งอาหารสดและก็อาหารเสริมนะครับของสดเนี่ยง่ายที่สุดเลยนะครับโยเกิร์ตเรารู้จักกันดีเลยนะครับโยเกิร์ตก็จะมีพวกเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแลคโตบาซิลัส
มีอะไรบ้างนะคะ อืม อืมค่ะ ค่ะ
บิฟิโดแบคทีเรียมอะซิโดฟิลัสนะครับพวกนี้
อืม โอ้โหเยอะเลยค่ะ
มีเยอะและยังมีเยอะกว่าที่ผมเล่าอีกนอกจากนั้นข้าวหมากก็ยังเป็นโปรไบโอติกที่ดีนะครับก็จะมีเชื้อส่าข้าวหมากนะจากแป้งข้าวหมากที่เรียกว่า Saccharomyces นะครับ
ก็กินข้าวหมากได้ก็ได้โปรไบโอติกเหมือนกัน
กินข้าวหมาก ได้ครับหรือกิมจิอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นอาหารโปรไบโอติกส์
ค่ะ อ๋อ หมักดองเงี้ยเหรอคะ
หมักดองใช่ครับ
ค่ะ
เทมเป้นะครับของที่อินโดนีเซียที่ทานนะครับที่เป็นถั่วหมัก
อืม
หรือว่านัตโตะถั่วเน่าของญี่ปุ่นพวกนี้ก็จัดเป็นโปรไบโอติกส์เหมือนกันครับ
พอโปรไบโอติกเนี่ยเป็นกระแสในเรื่องของสุขภาพที่มาแรงมากๆในปีนี้เลยนะคะหลายๆคนเนี่ยก็จะมีไปซื้อตามโฆษณาบ้างตามออนไลน์บ้างอยากให้คุณหมอต้นแนะนำคุณผู้ชมสักนิดนึงนะคะในเรื่องของการเลือกซื้อ
อันนี้เรียกว่าโรคปอด marketing อะไรนะปอดแหก
<laughs> ค่ะ
marketing ไม่ใช่ <laughs> คือกลัว
ค่ะ เรื่องของการเลือกซื้อโปรไบโอติกนิดนึงนะคะเพราะว่ามีเยอะมากเลยแล้วควรจะดูอย่างไรแล้วเลือกแบบไหนจะได้ปลอดภัยกับสุขภาพของเราด้วย
ครับ คุณต้นอ้อถามดีมากๆเลยเพราะว่าพอมีคนสักคนหนึ่งบอกว่าโปรไบโอติกดีนะครับคนก็พร้อมจะแห่ทำตาม
อื ม โอ้ เต็มเลยค่ะ
ซึ่ง อย่างที่เราบอกกันนะครับเวลาที่ผมพูดเนี่ยผมจะไม่ได้พูดแต่ข้อดีอย่างเดียวโปรไบโอติกก็มีข้อด้อยครับ
อืม
ข้อด้อยของโปรไบโอติกก็คือว่าในการที่กินช่วงแรกในบางคนจะมีท้องเสียท้องอืดอึดอัดท้องหรือบางคนเหมือนกับถ่ายเหลวได้แล้วคุณต้องลองนึกดูในคนผู้ใหญ่หรือว่าในคนแก่เนี่ยพอกินเข้าไปแล้วท้องเสียบางทีเสียน้ำหรือว่าอาจจะแบบโอ้ร่างกายเพลียหรือช็อกก็ได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นโปรไบโอติกก็มีข้อควรระวังเหมือนกันนะครับแล้วก็วิธีเลือกอีกอันหนึ่งก็คือว่าให้ดูปริมาณและจำนวนของมันและดูว่ามันเป็นโปรไบโอติกสดแค่ไหนนะครับยกตัวอย่างสมมุติว่าเราไปเลือกโปรไบโอติกมาจากโยเกิร์ต
อื ม ค่ะ อืม อืมค่ะ
สักหนึ่งถ้วย
ค่ะ
เราต้องดูข้างฉลากครับคุณต้นอ้ออย่างแรกเลยก็คือ
อืม
ดูว่ามันเขียนว่าเชื้อยังเป็นอยู่ไหมยังสดๆยังดิ้นกระเดวกระเดวอยู่ไหมเขาจะเขียนว่า live and active หรือว่า living and active ซึ่งแปลว่ายังสดยังดิ้นอยู่นะครับ alive and kicking อยู่นะอย่างที่2ก็คือดูปริมาณซึ่งข้างฉลากจะบอก
อา
นะฮะว่ามีปริมาณเท่าไหร่
ฉลากโภชนาการใช่ไหมคะ
ฉลากโภชนาการใช่ครับซึ่งอย่างโยเกิร์ตเนี่ยต้องมากกว่าอย่างน้อยเนี่ย100ล้านนะครับหน่วยจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
CFU หรือย่อมาจาก Colony Forming Unit ถ้าเป็นโยเกิร์ตสดนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างที่3ดูชนิดของเชื้อครับข้างฉลากเขาต้องบอกถ้าเป็นโยเกิร์ตมาตรฐานข้างฉลากจะต้องบอกว่าเป็น
อืม
โปรไบโอติกชนิดแลคโตบาซิลัสนะครับหรืออะซิโดฟิลัสหรือบิฟิโดแบคทีเรียม
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับจะต้องบอกชนิดด้วย
และในเรื่องของปริมาณในการกินต่อวันล่ะคะเราจะกินเยอะๆมากๆได้ไหมคะหรือว่าควรจะกินเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมในแต่ละวัน
ครับ อย่างที่บอกไปถ้ากินเยอะไปเนี่ยครับของดีถ้าเยอะก็อาจจะด้อยได้นะท้องเสียได้นะครับทำให้ปวดท้องมีลมในท้องท้องอืดได้ทีนี้เนี่ยครับปริมาณที่ควรกินก็คือว่าลองดูตัวเราเพราะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าท่านไวต่อโปรไบโอติกส์กินแล้วเคยท้องเสียเริ่มจากน้อยๆก่อนไม่เป็นไรนะครับใจเย็นๆเริ่มทีละนิดทีละนิดก่อนได้แต่ถ้าใครที่กินแล้วโอเคไปต่อได้ก็คือสามารถที่ลองปรับปริมาณดูได้ครับแล้วแต่คนครับ
อืม อืมเพราะฉะนั้นคือโปรไบโอติกเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของ การท้องเสียท้องอืดบางคนขับถ่ายดีอยู่แล้วพอ้ไปกินโปรไบโอติกก็
ใช่ครับคุณต้นอ้อจริง โอ จูดๆเลย
ท้องเสียเลยอาจจะ
ใช่ครับ
ตกใจได้อาจจะมีภาวะขาดน้ำได้ถ้าเราไม่มีการเติมน้ำเข้าไปอีก
จริงครับ ใช่ต้องเตือนไว้โปรไบโอติกก็ทำให้ท้องเสียได้
โปรไบโอติกสามารถกินได้ทุกเพศทุกวัยเลยไหมคะแบบเด็กๆผู้ใหญ่ผู้สูงอายุกินได้หมดเลยไหมคะ
จริงๆได้นะครับคุณต้นอ้อแต่เราเลือกให้อาจจะเหมาะกับวัยเหมาะกับโรคของเราสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ
อืม
ครับ
อืมค่ะอย่างเรื่องของโปรไบโอติกนะคะมันก็จะมีตามมาพรีไบโอติกโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกมีความสัมพันธ์กันไหมคะ
ครับ ตามชื่อมันเลยครับ pre แปลว่าก่อนใช่ไหมครับ
<chuckles> ค่ะ
pre เนี่ยก็คือเป็นสารอาหารที่เลี้ยงโปรไบโอติกส์ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยมันก็จะแบบเหมือนย่อยสลายลงมาละก็คือพูดง่ายๆมันเป็นอนูเล็กๆและพูดให้เห็นภาพง่ายๆคือพูดง่ายๆพร้อมป้อนเชื้อโปรไบโอติกส์นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีคำที่เรียกว่าซิมไบโอติกก็คือการที่
อืม ค่ะ ค่ะ
pre และ pro มาอยู่รวมกัน
อืม
พูดง่ายๆพร้อมเลยครับมีทั้งอาหารดีๆป้อนมีทั้งตัวที่เป็นเชื้อดีครับ
เพราะฉะนั้นคือเราจะต้องกินทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกเลยไหมคะ
ใช่ครับถ้าเรากินของสดพออยู่แล้วเนี่ยบางทีก็จะเป็นทั้ง pre และ pro ให้เรานะครับซึ่งมันก็จะรวมกันเป็นซิมไบโอติกหรือว่าบางทีเราอาจจะลองดูจากของเสริมก็ได้นะครับมันก็มีทางเลือกอยู่
ค่ะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเลือกซื้อ เราควรที่จะระวังเรื่องอะไรบ้างคะ
ข้อแรกเลยครับ
ค่ะ
ต้องรู้ก่อนว่าเราเล่นกับของหมักดองเพราะฉะนั้นถ้าเล่นกับของดอง
อืม
มันอาจจะเป็นของเน่าได้ก็ต้องดูว่า
อืม
ของที่เป็นโปรไบโอติกส์อันนั้นเนี่ยรสมันเพี้ยนไหมอย่างเช่นโยเกิร์ตนะครับมันควรจะต้องเป็นรสเปรี้ยวอย่างเงี้ยครับแต่บางทีถ้ามันเปรี้ยวแล้วมันดูแบบโอ้โหมันเปรี้ยวโดดผิดปกติ
อืม <chuckles>
ก็ต้องระวังอาจจะมีเชื้อที่เข้ามานะครับเป็นเชื้อปนเปื้อนเข้ามาหรือว่าบางอย่างเนี้ยถ้าเป็นของดองแล้วมันอาจจะมีเชื้อในกลุ่มพวกที่มันสร้าง
ค่ะ
botulinum toxin หรือว่าเป็นเชื้อโบท็อกซ์ซึ่งมักจะมาจากเชื้อที่ปนเปื้อนพวกคลอสตริเดียมนะเชื้อตัวเนี้ยมันทำให้พวกของดองหลายอย่างที่เป็นโปรไบโอติกดีๆเนี่ยเสียไปแล้วกลายเป็นพิษหรือเป็นอาหารเป็นพิษได้ด้วยครับ
อืม วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอต้นนะคะที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับขอบคุณคุณผู้ชมครับ